วันนี้นะคะปอจะพาแฟนเนี่ยไปล่าท้าผีด้วยกันนะคะ ฉันกลัวจังเลยค่ะอุ้ยโอ้โห ที่รักอุ้ย ที่รักสู้มาที่รัก โอ้โหโอ้โหทุกคนมันตีแรงมากที่รักโอ้ แฟนคือยอดนักสู้ <laughs> อุ้ยแฟน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ แล้วก็อยู่กันในเกม Sakura School Simulator เช่นเคยนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยปอก็มี challenge จะมาทำนะคะ ไม่สิ ต้องพูดว่ามีอะไรแปลกๆจะมาทำนะคะ วันนี้นะคะปอจะให้น้องยันจังนะคะ ในเกมซากุระเนี่ยไปล่าท้าผีกันในโรงเรียนซากุระกันนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะน่ากลัวขนาดไหนนะคะทุกคนค่ะ เอิ่มก็คือว่าได้ข่าวว่าในโรงเรียนเนี่ยในช่วงเวลากลางคืนเนี่ยจะมีวิญญาณนะคะ แล้วก็จะมีเจ้าปีศาจนะคะที่อาศัยอยู่ในโรงเรียนอยู่ด้วยนะคะ ไปค่ะ ก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะคะ ไปลุย ตื่นเต้นนะคะ คือปอเองก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยเห็นแล้วก็ยังไม่เคยมาเล่นตรงนี้เลยนะคะ ก็สวัสดีค่ะน้องเป็ดค่ะ ก็คือยังคงใส่ชุดเก่าอยู่เลยนะคะทุกคนไปค่ะสวัสดีค่ะน้องแมวเหมียว คือว่า เวลาที่เราเข้าเกมมาใช่ไหมคะ อย่างแรกเลยค่ะ มาหาน้องเหมียวนะคะทุกคนเพราะว่าเราเนี่ยจะต้องใส่ใจเขานิดนึงนะคะไหนขอกอดหน่อยค่ะอืมน่ารักชะมุนเลยโอเคเดี๋ยวปอขอทำการนะคะเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนแล้วกันเนาะวันนี้นะคะปอจะพาแฟนเนี่ยไปล่าท้าผีด้วยกันนะคะเป็นแฟนหนุ่มของเรานะคะก็ วันนี้ปอขอใส่เป็นชุดนักเรียนแล้วกันนะคะแล้วก็ขอเปลี่ยนพ็อปนะคะจะใส่หูแมวดีไหมนะหรือว่าจะใส่หูฟังดีอุ๊ยอันนี้คือติดกิฟต์นะคะโหโคตรน่ารักเลย แล้วก็นี่คือหมวกเนาะ อ่า อันนี้คือหูหมีนะคะทุกคนปอขอใส่เป็นมงกุฎแล้วกันนะคะมีความเป็นแบบว่ามงกุฎรูปแมวแล้วก็มีรูปหัวใจตรงกลางด้วยนะคะเห็นไหมน่ารักมากๆเลยนะคะทุกคนโอเคค่ะก็อันดับแรกเลยนะคะเราจะไปโรงเรียนกันนะคะทุกคนก็เดี๋ยวปอจะทำการเดินแล้วกันนะคะไปโรงเรียนดีกว่าค่ะทุกคนค่ะอุ้ยไม่สิทุกคนเราเนี่ยจะมาลืมแฟนไม่ได้นะคะขอมาหาแฟนก่อนแล้วกันนะคะที่รักคะไปโรงเรียนกันค่ะ ที่รักไปค่ะเป็นไง เขาเรียกว่าเชื่องค่ะ เออคือแบบว่าทำอะไรก็คือทำตามนะคะเขาเรียกว่าว่าง่ายสอนง่ายนะคะถือว่าเราเนี่ยพอมีเขาเนี่ยเราก็ไม่เหงาเลยนะคะทุกคนโอ้ นี่แหละค่ะโรงเรียนซากุระนะคะเขาบอกว่ากลางคืนเนี่ยผีเนี่ยค่อนข้างเฮี้ยนเลยนะคะเพราะว่ามีทั้งปีศาจแล้วก็มีทั้งวิญญาณชั่วร้ายด้วยนะคะโอ้โห ไม่ธรรมดาอ่ะเฮ้ยไม่ธรรมดาโอเคค่ะทุกคนลุยฮะเอิมที่รักคะฉันว่าเธอเนี่ยควรจะไปห้องเรียนของตัวเองนะคะที่รักโอเคค่ะถึงห้องเรียนแล้วนะคะที่รักคะขอบคุณที่มาส่งนะคะแต่ว่าฉันว่าที่รักเนี่ยไปเถอะค่ะไปเรียนเถอะค่ะที่รักค่ะเจอกันนะคะที่รัก
Yeah. What?
ที่รักโอ้ย น่ารักมากน่ารักมากค่ะคือมีความมานั่งเฝ้าแฟนเรียนด้วยนะคะทุกคนค่ะโอ้โหเป็นแฟนที่แบบว่าแสนดีแล้วก็โคตรน่ารักเลยนะคะทุกคนบอกเลยว่าถ้าปอมีแฟนแบบนี้เนี่ยทุกคนค่ะปอเนี่ยรักตายแน่นอนนะคะคือ take care เราแล้วก็ใส่ใจเราด้วยนะคะเออดูดิมันนั่งเฝ้าเราเรียนหนังสือทุกคนค่ะคิดได้ยังไงคะก็เดี๋ยวปอขอทำการนั่งเรียนก่อนแล้วกันนะคะก็นี่เลยค่ะกำลังทำการบ้านอยู่นะคะแล้วก็กำลังฟังคุณครูสอนอยู่นะคะอืมก็เดี๋ยววันนี้นะคะพอเราเรียนเสร็จเนี่ยเราก็จะมาเร่งเวลานะคะให้ถึงประมาณสักสองทุ่มนะคะแล้วก็ค่อยมาล่าท้าผีกันนะคะโดยปอเนี่ยจะให้แฟนนะคะเป็นผู้ติดตามนะคะคอยปกป้องเรานะคะทุกคนก็ไม่รู้ว่าแฟนเนี่ยจะตายหรือเปล่านะคะก็เดี๋ยวปอเนี่ยจะกันไว้แล้วกันนะคะคือว่าถ้าปอเล่นเสร็จนะคะปอจะไม่กด save นะคะเผื่อว่าเราเนี่ยจะทำให้แฟนของเราเนี่ยตายนะคะทุกคนเออกันเหนียวไว้เนาะโอเคค่ะก็ที่รักคะฉันหิวข้าวแล้วอะเอ้าอาจารย์หายไปไหนคะเนี่ยทุกคนเอ้าอาจารย์หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะคะทุกคน อ๋อ อ๋อนั่นไงอาจารย์มาสอนแล้วค่ะเอ่อรู้สึกว่า วิชานี้เนี่ยจะเป็นวิชาภาษาอังกฤษนะคะเห็นไหมนี่ก็กำลังเรียนหนังสืออยู่นะคะทุกคนค่ะอันนี้คือเป็นวิชาภาษาอังกฤษนะคะเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผู้ชายโต๊ะข้างๆคืออะไรคะคือหล่อนแงะมองฉันทำไมเหรอคะคือไม่เห็นเหรอคะว่าข้างหลังเนี่ยแฟนฉันน่ะนั่งเฝ้าอยู่อะค่ะเธอแล้วคือดูดูดูเขาดิทำท่าแบบชักชวนอะอย่างเงี้ยเห็นไหมเฮ้ยดูดิอะไรอะคือเธอกำลังส่งสายตาอะไรเหรอคะที่รักเอ้ยไม่ใช่สิคือเธอกำลังส่งสายตาแบบนี้คือเธอหมายความว่าอะไรคะคือฉันจะไม่นอกใจแฟนของฉันแน่นอนค่ะเพราะว่าแฟนของฉันเนี่ยหล่อที่สุดแล้วก็แสนดีที่สุดแล้วนะคะ เออแต่ว่าผู้ชายคนนี้ก็หน้าตาหล่อเหลาไม่เบาเหมือนกันนะคะทุกคนคือหน้าตาเหมือนรุ่นพี่เลยอ่ะเออเห็นไหมเหมือนไหมเออมีความแบบแอบหล่อนะคะแต่ก็สู้แฟนของเราไม่ได้หรอกค่ะทุกคนจริงเธอเธอมองอะไรหรอฮึมองอะไรยะแล้วก็โดนหรอกฮึฮึเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะโอเคค่ะทุกคนก็เราจะมานั่งเรียนนะคะให้มันจบๆไปเนาะนี่คือ ท่าที่เรากำลังนั่งเรียนอยู่นะคะคือเหมือนกับว่าเราเนี่ยกำลังนั่งเหม่อแล้วก็เหม่อมองออกไปบนหน้าต่างนะคะคือเธอจะเหม่อทำไมคะเธอควรจะเรียนหนังสือไหมฮึเออไม่ค่ะ คือว่าวันนี้เนี่ยฉันน่ะกำลังเหม่อ แล้วก็กำลังคิดอยู่ว่าคืนนี้เนี่ยฉันจะพาผู้ชายเนี่ยกลับบ้านด้วยดีไหม <laughs> กำลังเหม่อออกไปกำลังเหม่อเพราะว่าคิดถึงเรื่องผู้ชายอยู่หรือเปล่า <laughs> อ๋อไม่สิคะที่เหม่อเนี่ยก็เพราะว่าไม่รู้ว่าคืนนี้เนี่ยแฟนเนี่ยจะตายหรือเปล่านะคะทุกคนเออเพราะว่าได้ข่าวว่าปีศาจเนี่ยค่อนข้างดุแล้วก็ค่อนข้างตีแรงมากๆเลยนะคะก็แอบตื่นเต้นนิดนึงนะคะโอเคแปลแปลแล้วเมื่อไหร่อาจารย์จะสอนเสร็จเนี่ยเฮ้อเฮ้ออาจารย์คือจะสอนไปถึงไหนคะคือขี้เกียจเรียนแล้วอ่ะทุกคนปอขอเร่งเวลาแล้วกันนะคะก็รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยปอก็เร่งเวลามาประมาณเที่ยงครึ่งแล้วนะคะไปดีกว่าค่ะที่รักค่ะตามมาเลยอุ้ยดูสิตามไม่หยุดเลยค่ะทุกคนนี่แหละค่ะคือแฟนที่ปอเนี่ยอยากจะมีนะคะทุกคนไปค่ะเราจะพาแฟนเนี่ยไปนั่งกินชากันนะคะเพื่อผ่อนคลายค่ะทุกคนที่รักคะมันนี่เร็วดูดิอุ้ยดูดิมีความนั่งกินพร้อมเราแล้วก็มองเราไม่ละสายตาเลยนะคะโอ้โหจะหวานไปไหนคะทุกคนคะคือเราเนี่ยพบคนคลั่งรักหนึ่งอัตรานะคะทุกคนคือที่รักคะฉันน่ะรู้ว่าคุณเนี่ยกำลังคลั่งรักฉันนะคะแต่ว่าไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้นะคะที่รักค่ะโอเคค่ะก็กินเสร็จแล้วนะคะทุกคนแต่ปอขอเร่งเวลาแล้วกันนะคะเพื่อความรวดเร็วนะคะทุกคนเราจะมาเร่งเวลากันนะคะเป็นเวลาหกโมงเย็นแล้วนะคะคือท้องฟ้าเนี่ยเริ่มจะเป็นสีม่วงๆแล้วนะคะโอเคที่รักคะไม่รู้ว่าคืนนี้เนี่ยเราเนี่ยจะรอดจากปีศาจหรือเปล่านะคะก็ฉันเนี่ยอยากจะบอกว่าฉันน่ะรักคุณนะคะที่รักค่ะว้าอืม นี่น่ารักมากๆเลยนะคะทุกคนโอเคค่ะก็ไม่รู้ว่าในโรงเรียนเนี่ยนักเรียนเนี่ยไปกันหมดหรือยังนะคะปอขอไปเช็คก่อนแล้วกันนะคะทุกคนหุยหุยนี่ไง รูปปั้น อันนั้นแหละที่มันมีวิญญาณสถิตอยู่นะคะหูแล้วก็อันนี้ด้วยค่ะทุกคนค่ะคือเรากำลังแอบมองอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะคะเฮ้ยแล้วก็อะไรอ่ะเฮ้ยทุกคนโครงกระดูกห้องนี้ก็น่ากลัวมากเลย หือ แล้วอันนี้คือห้องอะไรนี่ อ๋อห้องคอมเหรอโอ้อันนี้เป็นห้องคอมนะคะทุกคนโอเคค่ะปอขอมาเช็คก่อนแล้วกันนะคะว่ามีใครอยู่หรือเปล่านะคะฝั่งซ้ายคือไม่มีใครอยู่แล้วนะคะส่วนอันนี้ก็คือไม่มีใครอยู่เช่นกันนะคะโอ้ย แอบตื่นเต้นนะคะเนี่ยทุกคนมาฮะไปค่ะปอจะเร่งเวลานะคะให้ถึงประมาณสักสองทุ่มนะคะกำลังดีเลยเนาะโอเคค่ะและตอนนี้เนี่ยท้องฟ้าก็มืดแล้วนะคะเราก็ จะเข้าไปดูว่าข้างในเนี่ยจะมีปีศาจจริงๆหรือเปล่านะคะทุกคนแอบน่ากลัวเหมือนกันนะคะเพราะว่าปอก็ไม่เคยมาเลยนะคะเนี่ยดูสิท้องฟ้ามืดหมดแล้วที่รักคะฉันกลัวจังเลยค่ะฉันกลัวเหลือเกินค่ะโอ้โอไม่ต้องกลัวนะคะที่รักค่ะมานี่เร็วปึ๊บเอ้ยไม่สิเราต้องขอแค่จูงมือพอนะคะโอเคค่ะเราจะพาแฟนเนี่ยจูงมือไปเพื่อหาปีศาจกันนะคะทุกคนปึ๊บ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 โอเค คิดว่าน่าจะอยู่บริเวณชั้น สองด้วยนะคะคือไม่รู้ว่าเราจะรอดหรือเปล่านะคะทุกคนมาดูกันค่ะเฮ้ยนั่นไง เจ้ากระดูกน่ากลัวเฮ้ยว้าย ติ๊กตอก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคือคือมันทำร้ายเราเราใช่ไหมใช่แล้วมันจะมาฆ่าเราแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันแบบว่าเดินช้านะคะเห็นไหมวายวายวายก็ตามมาดีก็ตามมาดิวะเออเอออ่อนจังเลยทุกคนเออค่อยถอยสิวะทุกคนไปฮะเราจะขึ้นไปที่ชั้นสามกันนะคะชั้นสามนี่แหละน่าจะโหดที่ว้ายว้าย ตกใจ ตกใจเจ้าตัวนี้เหลือเกินโอเคค่ะแล้วก็อันนี้เลยค่ะทุกคนที่รักฉันกลัวจังเลยค่ะอุ้ยโอ้โห ที่รักอุ้ย ที่รักสู้มาที่รัก โอ้โหโอ้โหทุกคนมันตีแรงมากที่รักโอ้ โอ้ยที่รักช่วยด้วยโอ้ my god โอ้ my god โอ้โหทุกคนมันตีแรงมากเลยอะ เกินคือปอว่าแฟนเนี่ยตายแน่นอนนะคะคือไม่น่ารอดโอ้โห โอ้โอ้โห โอ้โหทุกคนโอ้โห ไหน โอ้โห วันดีโอ้โหมันเยอะเหลือเกินไปแล้วไปแล้วโอ้โห ไปแล้วโอ้โห ก็คือแฟนเนี่ยพยายามปกป้องเรานะคะแต่ว่าแต่ว่าเราต้องหนีค่ะเพราะว่าเราเนี่ยอ่อนแอมากๆเลยนะคะไปดีกว่าอยู่ที่นี่เนี่ยไม่ปลอดภัยเลยค่ะทุกคน ไปแล้วโอ้ my god คือเราเกือบตายอ่ะและนี่คือเหล่าปีศาจของโรงเรียนที่นี่นะคะทุกคนน่ากลัวไหมคะดูสิแต่ว่าเจ้าโครงกระดูกเนี่ยมันจะเดินช้ามากๆเลยนะคะทุกคนดูแฟนดิ แฟนแฟนอุ้ยคือแฟนต่อสู้เพื่อเราแล้วคือมันตายจริงๆโอ้ย อย่านะอย่านะคือเธอจะมาฆ่าฉันงั้นหรอไม่มีทางหรอกจ้ะทุกคนดูแฟนดิ แฟนคือยอดนักสู้ <laughs> อุ้ยแฟนอุ้ยแฟนตายแน่เลยค่ะทุกคนทำไงดี แฟนสู้มันแฟนสู้มัน คือปอคิดว่าแฟนเนี่ยไม่น่ารอดนะคะแฟนมานี่แล้วพอแล้วไม่ ฮัลโหลพวกแก คือพวกแกจะมาฆ่าแฟนฉันเหรอฉันจะไม่ยอมนะนี่ เรามีปืนทุกคนค่ะ เรามีปืนนะคะทุกคนเราจะไม่ยอมค่ะเราจะฆ่ามันให้หมดเลยทุกคน อุ้ยแฟน แฟนตายปะเนี่ยแฟนอย่าตายนะแฟนอือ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  อือเอ้ยจะอย่านะแฟนช่วยด้วยแฟนฆ่ามันแฟนฆ่ามันวู้ฮู้ โอ้ยแฟนตายแฟนตายแล้ว แฟนปอตายทุกคน ไอ้ผีพวกนี้มันฆ่าแฟนฉันเหรอนี่เนี่ย นี่เนี่ย นี่เนี่ยแกแกมาฆ่าแฟนฉันเหรอไอ้วิญญาณบ้าเอ้ย ไม่นะแฟนแฟนตายแล้วทุกคนทำไงดี นี่แหละค่ะคือเหตุผลที่ปอเนี่ยจะไม่ save นะคะเพราะว่าแฟนเราจะตายโว้ยยิง อือ อืออือ อือเอาตายไหมอ่ะอุ้ยตายเลยเหรอ โอ้ ทุกคนทีนี้ก็เหลือแค่สองตัวนี้นะคะที่มันฆ่ายากมากๆเลยนะคะมันนี่สิ มันจะฆ่าพวกแกให้หมดเลยแต่มันฆ่ายากนะเนี่ยทุกคนมันไม่ได้ฆ่าง่ายๆนะเนี่ยเพราะว่ามันเดินไวมากๆเลยทุกคนย่า อือ อืออือ อือ ไม่ตายหรอวะ ตายได้แล้วอุ้ยแกตามมา อย่าตามมาอย่าตามมา เว้ยเว้ยเว้ยจะจะโอ้โหปอเกือบตายโอ้โหทุกคนคือปอเหลือแค่ทีเดียวแค่ทีเดียวจริงๆโอ้ โอ้ ไม่เอ้าเอ้าตัวนี้คือตายแล้วค่ะทุกคนเห็นไหมคือปอฆ่าตัวนี้ตายนะคะแล้วก็ฆ่าโครงกระดูกตายสองตัวนะคะโอ้โหแปลว่าแฟนเนี่ย รู้สึกซึ้งเลยว่ะทุกคน ทำยังไงดี แฟนฉันตายแล้ว ฉันไม่น่าหาเรื่องเลยไม่นะไม่อุ้ยเฮ้ยอย่านะ อย่านะ ทุกคน ทำไงดีวะคือปอต้องการอุ้มแฟนทุกคนค่ะโอ้ยอย่า อย่าตามมานะอ๋อปอรู้แล้วค่ะเดี๋ยวปอจะว้าไปที่บ้านก่อนดีกว่านะคะเออเออโอ้ย ขอนอน เติมพลังก่อนแล้วกันนะไม่นะ แฟนฉันตายแล้ว ฉันจะต้องกลับไปอุ้มศพแฟนให้ได้นะคะไม่อยากเชื่อเลยว่าเราเนี่ยจะสูญเสียแฟนไปนะคะทุกคนเศร้ามากอะ คือแฟนเนี่ยเขาพยายามปกป้องเรานะคะเพื่อไม่ให้เราเนี่ยโดนพวกปีศาจเนี่ยทำร้ายนะคะแต่เราก็ไม่สามารถช่วยอะไรเขาได้เลยนะคะทุกคนโอเคค่ะขอกลับไปที่โรงเรียนแล้วกันนะคะมาฉันกลับมาแล้วเพื่อน ฉันจะกลับมาอุ้มศพแฟนฉันน่ะนี่ไง นี่เป็นศพของเจ้าผีชั่วร้ายนะคะคือตัวนี้เนี่ยไม่โหดเท่าตัวเมื่อกี้นี้นะเออมันคือตัวอะไรวะเนี่ยอ๋อเหมือนนางจะเป็นรูปปั้นนะคะทุกคนค่ะ ใช่แล้วค่ะนี่แน่และนี่คือว้ายว้ายโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยตกใจหมดเลยโอ้ยโอ้ my god ทุกคนสะดุ้งเลยเมื่อกี้นี้โอ้แล้วคือแบบนางแบบนางตีแรงมากเลยอะที่รัก ที่รักโอ้ย อ้าวปอตายเลยโอ้ยตายเลยอะ กำลังอุ้มแฟนเลยทุกคน เริ่มใหม่หมดเลยนะคะคือปอไม่น่าพลาดเลยอะคือตัวสีเหลืองเนี่ยคือเป็นตัวที่ตีแรงที่สุดแล้วก็เป็นโหดแล้วก็โหดมากๆเลยนะคะทุกคนค่ะโอ้โห ก็คือเราเนี่ยกลับมาที่จุดเริ่มต้นเหมือนเดิมนะคะก็คือเหมือนเริ่มใหม่อ่ะเอาจริง แต่ว่าเราเนี่ยก็คือได้รู้ว่าตัวไหนเนี่ยที่โหดที่สุดนะคะทุกคนอย่างน้อยเนี่ยถ้าเรากลับมาใช่ปะเราก็ได้เจอแฟนเราเหมือนเดิมค่ะก็คือแฟนเนี่ยไม่ตายแล้วนะคะทุกคนโถที่รักมานี่แล้วนี่กลับมาหาแฟนนะคะก็คือว่าเริ่มใหม่เนาะก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยเพื่อนๆแล้วก็น้องๆก็ชอบกันนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะเจอกันนะคะทุกคนบ๊ายบาย ว้า